สบายดี มื้อนี้แม่นวันพุธ วันที่สาม เดือนสิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มื้อนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ หัวข้อเกี่ยวกับการคูณ พวกหลานเคยเรียนมาแต่ชั้นประถมปีที่สองแล้วแม่นบ่เกี่ยวกับการคูณ สำหรับมื้อนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการคูณ เพราะว่าพวกหลานเคยเรียนผ่านมาแล้ว อ่า ติดตามเบิ่งนำกัน สองคูณสองเท่าสี่ สองคูณหกเท่าสิบแปด เจ็ดคูณสี่เท่ายี่สิบแปด สองคูณแปดเท่าสิบหก เก้าคูณสี่เท่าสามสิบหก เจ็ดคูณหกเท่าสี่สิบสอง สองคูณสี่เท่าแปด หนึ่งคูณสองเท่าสอง แปดคูณเจ็ดเท่าห้าสิบหก สี่คูณหกเท่ายี่สิบสี่ สองคูณสามเท่าหก แปดคูณแปดเท่าหกสิบสี่ สิ่งที่เรียนผ่านมาวันนี้แม่นการทวนคืนของชั้นประถมปีที่สองที่พวกหลานเคยเรียนมาแล้ว อ่า เดี๋ยวนี้เราจะมาท่องบังสูตรคูณนำกัน ตั้งแต่บังหนึ่งจนฮอดบังห้า เอาเพียงแต่ห้าข้อ หนึ่งคูณหนึ่งเท่าหนึ่ง หนึ่งคูณสองเท่าสอง หนึ่งคูณสามเท่าสาม หนึ่งคูณสี่เท่าสี่ หนึ่งคูณห้าเท่าห้า หนึ่งคูณหกเท่าหก หนึ่งคูณเจ็ดเท่าเจ็ด หนึ่งคูณแปดเท่าแปด หนึ่งคูณเก้าเท่าเก้า หนึ่งคูณสิบเท่าสิบ บังสอง สองคูณสองเท่าสี่ สองคูณสามเท่าหก สองคูณสี่เท่าแปด สองคูณห้าเท่าสิบ สองคูณหกเท่าสิบสอง สองคูณเจ็ดเท่าสิบสี่ สองแปดเท่าสิบหก สองเก้าสิบแปด สองสิบเป็นสาม บังสาม สามหนึ่งสาม สามสองหก สามสามเก้า สามสี่สิบสอง สามห้าสิบห้า สามหกสิบแปด สามเจ็ดสามเอ็ด สามแปดสามสี่ สามเก้าสามเจ็ด สามสิบเป็นสามสิบ บั้งสี่ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหก สี่ ห้า สาว สี่ หก สาวสี่ สี่ เจ็ด สาวแปด สี่ แปด สามสิบสอง สี่ เก้า สามสิบหก สี่ สิบเป็นสี่สิบ เอาบั้งห้า ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ สาว ห้า ห้า สาวห้า ห้า หก สามสิบ ห้า เจ็ด สามสิบห้า ห้า แปด สี่สิบ ห้า เก้า สี่สิบห้า ห้า สิบเป็นห้าสิบ บางสูตรแม่นให้พวกหลานไปท่องขึ้นใจอยู่เฮือนเด้อ ต่อไปอาจารย์จะมอบเวียกบ้านให้พวกหลานคิดไล่แล้วมาส่งอาจารย์ เวียกบ้าน จงคูณเลขลุ่มนี้ เจ็ดคูณสี่เท่าเท่าใด แปดคูณห้าเท่าเท่าใด เก้าคูณสามเท่าใด หกคูณห้าเท่าเท่าใด สี่คูณสี่เท่าใด สามคูณแปดเท่าใด หกคูณสองเท่าใด สี่คูณเก้าเท่าใด สามคูณห้าเท่าใด เจ็ดคูณสองเท่าใด แล้วแก้แล้วส่งอาจารย์ ต่อไปนี้อาจารย์ขอให้พวกหลานจงมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บจากพยาธิโควิด สิบเก้า.